สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรจัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ผู้มีปัญหาสถานะและสิทธิจังหวัดตากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ผู้มีปัญหาสถานะและสิทธิจังหวัดตากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และให้เกียรติบรรยายพิเศษเรื่องธรรมาภิบาลสำหรับผู้บริหารโดยมีนายแพทย์จรัญจันทมัตตุการนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากเป็นผู้กล่าวรายงานณห้องประชุมหนองหลวงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากอำเภอเมืองตากจังหวัดตากสืบเนื่องจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรจัดทำหลักสูตรเพื่อพัฒนาศักยภาพทางการบริหารด้านสาธารณสุขให้ผู้นำทางการบริหารด้านสาธารณสุขเพื่อเพิ่มพูนความรู้แนวความคิดประสบการณ์และสมรรถนะด้านการบริหารตนบริหารงานและบริหารคนให้เป็นแบบอย่างที่ดีมีจิตสำนึกในความรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่และจรรยาบรรณวิชาชีพเสริมสร้างความสามัคคีและใช้ความสามารถในความหลากหลายของทีมงานในการเป็นเครือข่ายการบริหารงานร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งส่งเสริมให้บุคลากรเป็นผู้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีเหมาะสมกับบทบาทหน้าที่ผู้บริหารในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ โดยในการอบรมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการอบรมประกอบด้วยผู้ที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลภายใน หนึ่งถึงห้า ปีจำนวน สี่สิบเอ็ด คน หัวหน้ากลุ่มงานปฐมภูมิและองค์รวมหัวหน้ากลุ่มงานประกันสุขภาพยุทธศาสตร์และสารสนเทศทางการแพทย์โรงพยาบาลชุมชนจำนวน เก้า คนรวม ห้าสิบ คน วิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากจังหวัดพิษณุโลกและมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรจัดดำเนินการอบรมในลักษณะของโรงเรียนผู้นำที่มีการอบรมแบบต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์ สัปดาห์ละ สามถึงสี่ วันรวม สิบ วัน ระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติและการศึกษาดูงาน ทั้งนี้สถานที่ในการศึกษาดูงานได้แก่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินี ตำบลแม่เจรา เทศบาลตำบลแม่เจราและศึกษาดูงาน เศรษฐกิจพอเพียงบ้านป่าไร่เหนือหมู่ที่สาม ตำบลแม่เจรา อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก